สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูรถดัมนะครับ ฮีโน่ รถดัมฮีโน่คันนี้นะครับสภาพรถเป็นยังไงตำหนิคืออะไรราคาจะเท่าไหร่เราบอกกันในคลิปนี้เลยนะครับช่างทอนรถสตาร์ทขับได้ไหมเนี่ย อ้าวลองดูดิ อ้าว เอาขับได้จริงๆด้วยเครื่องดีด้วย power ไหม เอา power ด้วยครับ ถอยหลังไปนู่นนะ ถอยหลังไปนู่นแล้วขับเข้ามา ไป ไปครับ แจ๋วครับแบบนี้ แจ๋วครับแบบนี้ อ้าวสวยทั้งคันจริงๆด้วย ไปแล้วครับมาดู รถคันนี้นะครับตำหนิคืออะไรรู้ไหมครับตำหนิคือเลขเครื่องไม่ตรงโอ้เสียดายจริงๆเสียดายสุดๆเลยครับ ก็เลยจอดนานไปหน่อยแต่สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะขอแค่มีเอกสารมีเล่มทะเบียน ที่น่าจะต่อทะเบียนได้อยู่นะเพราะว่าเราเขาต่อทะเบียนนะ โอ้เสียงเครื่องสุดๆช่างทอนขึ้นดัมหน่อยครับ ปึ๊บ เอาหา ไม่เจอแล้ว ขึ้นแล้วครับ อ๋อขึ้นแล้วครับ โอเค โอ้พื้นสวยนะเนี่ยนะ ช่างทอนดับเลยก็ได้ดับไปก่อนแล้วค่อยสตาร์ทใหม่ เดี๋ยวเราดูอีกครั้งหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ช่วงชัสซีนะดูช่วงชัสซีนะสวยนะสวยนะ ชัสซีสวยแทบทั้งเส้นเลยนะช่างทอนได้เอกสารชุดโอนมาแล้วใช่ไหม
มาครับได้มา
โอเคชุดพื้นนะครับพื้นกระบะดำถือว่าสวยและสวยมากนะครับ นี่ขนาด ไม่ได้สาดสีนะเนี่ยกระบอกดำสวยมากครับถูกรุ่นด้วยโอเคกระบอกดำสวยถูกรุ่นนะครับเฟืองท้ายครับ มา F Hino เลยตัวนี้ ถือว่าเด่นใช่ไหมช่างทอน แล้วเครื่องช่างทอนเครื่องเป็นเครื่องอะไรเนี่ย
6BD ครับผม
6BD 165 แรงเกียร์ละครับ
เกียร์ EH 700ครับ
เกียร์ EH 700 ด้วยโอเคนี่นะครับ 6BD เกียร์ EH 700 เครื่อง6สูบนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูแต่ว่าภายในหัวตรงนี้ก็มีตำหนิหน่อยนะครับก็แต่ว่าก็ถือว่าสวยอะสำหรับรถดำเนาะที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรภายในก็ถือว่าดูดีนะถือว่าดูดีนะครับ ดูครับ เอาอย่างนี้ ช่างทอนทิ้งหัวหน่อยเดี๋ยวให้ช่างทอนกับช่างบังช่วยกันทิ้งหัวหน่อยนะครับ ไม่ต้องปิดก็ได้มั้ง โอ้เอาหัวคือทิ้งง่ายเถอะวะ
เบา
ฮะ หัวเบาอ่ะทิ้งง่ายด้วย ดูเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ มา อ่ะมาดูพื้นกระบะ มาดูพื้นกระบะภายในนะมาต่อครับพื้นกระบะท้ายภายในถือว่าสวยนะอ่ะดู นะครับ ดู ถือว่าสวยนะถือว่าสวยนะ ขับได้วิ่งได้ปกตินะถือว่าสวยนะ เสื้อเพลาสวยอะไรสวยยืนพื้นสวยมากครับ รถแบบนี้ในความคิดผม ถ้าภาษาอีสานบ้านผมก็ใส่ลงไป เนี่ยครับใช้ลงไปใช้จนกว่ามันจะพังไปข้างหนึ่งเลย <laughs> สวยนะดูยืนพื้นดิ ขนาดทิ้งหัวก็ยังทิ้งง่ายแล้วก็ทิ้งหัวไม่โง่ด้วยดูครับทิ้งหัวยังสวยเลยอ่ะดู อ่ะนี่ครับสภาพเครื่องแห้งคริบ เครื่องแห้งนะ ไปไล่รายละเอียดอะไรต่างๆหน่อยโอเคครับเกียร์ EH 700 จริงๆด้วยครับ3น็อตนะครับ1 2 3นะ ชัดซีสวยมากนะ ชัดซีสวยมากโค้ดคัสซีเป็น KM อะไร KM อะไรช่างทอน อ๋อ KM ตอง7ด้วยนะอ๋อแสดงว่ามันไม่ได้เปลี่ยนหัวนี่มันหัวตัวนี้อยู่แล้วอ่ะ KM ตอง7มันหัวตัวนี้นะเนี่ย เอกสารมันเป็นยังไงนะช่างทอน
เครื่อง
เครื่องไม่ตรงอย่างเดียวแต่เล่มมีชุดโอนหมดเลย
ใช่ มีครับมีครับ
แล้วเอาเล่มมาดูหน่อยเอาเล่มมาดูหน่อยว่ามันลงหัวว่า ลงว่าเป็นรถดำหรือยัง เดี๋ยวมันจะมีตำหนิตรงไหนหรือว่ามันจะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวรู้เรื่องนะฮะ เพราะว่า บางครั้งบางทีรถที่แบบ เนาะ ก็ช่วงนี้มันช่วงหน้าฝนเป็นช่วงที่เขาจอดพวกรถดำรถอะไรไม่ได้ใช้งานอะ ตัวนี้นะฮะ ดู หัวถือว่าใช้ได้นะหัวก็มีนิดหน่อยตรงนี้นะครับหัวมีนิดหน่อยตรงนี้ที่ผุนะก็ทำได้ครับหัวไม่ใช่ปัญหาครับแค่นี้เอง ทำได้เลยนะ ดูนะฮะ สวยนะ เครื่อง 6BD เกียร์ EH 700 มา ช่างทอนเอาเล่มมาดูหน่อยเอาเล่มเอาเฉพาะเล่มก่อนเอกสารไว้ทีหลัง นี่นะครับ KM ตอง7นะนี่แบบยกได้เห็นไหมครับนี่ครับ แบบยกได้ แสดงว่าลงเป็นรถดำเรียบร้อยใช่ไหมช่างทอนช่างทอนดูเลขคัสซีดิตรงไหมเดี๋ยวช่างทอนดูเลขคัสซีให้นะแป๊บหนึ่ง มาครับนี่การดูกันแบบสดๆวันที่ผมไปซื้อผมไม่ได้ดูอะไรเลยนะต่อรองราคาแล้วก็กลับเลยอ่ะ
ตรงครับผม
ฮะ ตรงใช่ไหมแต่เลขเครื่องเท่านั้นที่ไม่ตรงไม่เป็นไรเดี๋ยวรู้เรื่องแค่เลขเครื่องเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะกะว่า มีอะไรก็ใช้ไปได้อยู่แล้วเนี่ยราคาคันนี้ผมจะเปิดเดี๋ยวเปิดท้ายคลิปเปิดราคาไม่แพงหรอกแล้วเปิดตอนนี้เลยก็ได้อะ235,000 235,000 บาทดูครับลดราคา 235,000 นะดู เอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะในมือช่างทอนเรียบร้อยครับ แต่ว่าปัญหาก็คือเลขเครื่องไม่ตรงแต่ดีอย่างหนึ่งกลายเป็นเครื่อง6สูบครับออกตัวออกจากบ่อเนี่ย ไม่ต้องอะไรเลย รถคันนี้ผมว่ายังต่อทะเบียนได้นะแล้วเฟืองท้ายก็เป็น F Hino เรียบร้อย เนี่ยครับดู ครับ นี่ดูรถราคานี้ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าอยู่กับผมมันขายไม่แพงอยู่แล้วอะ ราคาผมว่าคันนี้ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีใจ คนที่ไม่มีใจเป็นกลางก็จะคิดว่าแพงแหละแต่ถ้าคนที่มีใจเป็นกลางลองคิดนะครับหัวเท่าไหร่กระบะเท่าไหร่เครื่องเท่าไหร่เฟืองท้ายเท่าไหร่ราคา 235,000 เนี่ยผมว่าไม่แพงนะ ยังไงยังไงก็ไม่แพงถ้าผมเป็นคนหนึ่งที่กำลังหารถไปใช้เนาะ ถ้าผมกับ ลูกกับเมียผมอยากได้รถไปใช้สักคันหนึ่งเนี่ย หาตังค์200,000 กว่าบาท แล้วก็เอาคันนี้ไปใช้ได้ตังค์เข้าบ้านทุกวันเลยอ่ะลองดูลองพิจารณาดูนะ 235,000 บาท ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ช่างทอนลองขับในระยะยาวๆดูแล้วก็ดูเครื่อง ช่างทอนครับสตาร์ทดูเครื่องหน่อย โอเคครับ ช่างทอนสตาร์ทเครื่องหน่อยครับ มาดูเครื่องกันครับ เอาเลย ว้าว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  ว้าว เนี่ย เจ๋วไหมเล่า เจ๋วไหมเล่า คัสซีอะไรสวยหมดเลยอ่ะ เอาอย่างนี้ช่างทอนเดี๋ยวลงน้ำแล้วลองขับเดินหน้าถอยหลังลองเกียร์ให้หน่อยนะว่ามีปัญหาอะไรไหมเดี๋ยวให้ช่างทอนลองให้นะครับโอเคครับเดี๋ยวให้ช่างทอนขับโชว์ก่อน โอ้เบรกดำดีด้วยอ่ะอีกสักครั้งที เนี่ยอ๋อ สวยว่ะ <laughs> อ้าวรู้เรื่องเลยแบบนี้ รถมันจอดนานนะ จอดนานครับรถก็จะมีควันหน่อยนะครับ มันแต่ว่าควันก็ยังดำโอเคครับ ยังโอเคนะ จอดนานนะช่างทอนถอยละ ถอยแล้วครับ ไปแล้วครับ เนี่ย ถือว่าเด่นอยู่นะ ถือว่าได้อ่ะดูจากการยืนทรงของรถดิ ดูรถยืนนะครับ ดูครับดู
ยังเถียงที่นี่เลย
นะฮะ ดู <laughs> ยังเถียงที่รี่เลยครับ ดูครับมา ถือว่าได้นะ คือเป็นหูแบรนด์แห้งนี่พอ ไปแล้วครับช่างทอน แน่โชว์ระบบเบรกซะแล้วช่างทอน ถอยครับ ถอยครับ
ไม่สอบมันหรอก
ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ย ดูครับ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 รถราคา 235,000 ครับดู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  ดูครับดูครับคันนี้นะถ้าเครื่องลงเล่มนะก็นู่นแหละครับ300,000 กว่าครับอ่ะโอเค ดูมันยิงครับดูยิงครับดูยิงดูยิงดูยิง ดูดูครับดูดู ดูครับดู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  <laughs> มันยัง <laughs> โอเค ถ่ายคลิปแล้ว ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับ 0879519226 0956643826 นะครับวุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ 235,000 นะ ทักมาคันนี้ ยืนพื้นสวยๆแบบนี้ชัดซีสวยๆแบบนี้ช่วงล่างดีๆแบบนี้พวงมาลัย power แบบนี้เครื่องใหญ่เกียร์ใหญ่แบบนี้ 235,000 บาทขอบพระคุณครับ